สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพามาไหว้พระนอนองค์ใหญ่ที่วัดบางพลีใหญ่กลางนะคะ ที่สมุทรปราการนะคะ เนี่ยหน้าวิหารที่ประดิษฐาน พระนอนนะคะ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่2องค์นะคะ ด้านซ้ายด้านขวาสามารถไหว้ขอพร ก่อนขึ้นไปไหว้พระนอนได้นะคะ มีพญานาคด้วยสวยมากนะคะ มีพระพุทธรูปปางลีลาทรงยืนค่ะ แล้วเราก็มาข้างในก็เจอพระนอนนะคะ องค์ใหญ่มากยาวมากนะคะ เราสามารถอ้อมเดินอ้อมไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ขึ้นไปชั้นบนได้เพื่อไป ปิดทองหัวใจพระนอนได้นะคะ แล้วก็จุดธูป เทียนดอกไม้ไหว้พระขอพรนะคะ แล้วเราก็เดินไปด้านหลังค่ะ ก็จะมีทางขึ้นไปนะคะ เราก็เดินขึ้นไปประมาณ2ชั้น ก็จะเจอหัวใจพระนอน เราสามารถไปปิดทองได้ค่ะ นี่คือหัวใจพระนอนนะคะ สามารถเอาพวงมาลัยไปไหว้ได้นะคะ หลังจากเราไหว้พระนอนเสร็จแล้วเราก็ลงมาแล้วก็เดินไปข้างหลัง ก็จะเจอโบสถ์นะคะ สวยมาก มีพญานาคอยู่หน้าโบสถ์สวยมากๆ เป็นโบสถ์ที่มีพญานาคสวย สวยมากๆค่ะ อีกสถานที่หนึ่งเลยนะคะ พญานาคสวยมาก ปั้นได้สวยมาก เหมือนมีชีวิตจริง เหมือนแบบ เหมือนเคลื่อนไหวได้อะค่ะ นะคะ ก็เป็นวัดวัดหนึ่งที่เราสามารถไปสักการะไปไหว้ได้นะคะ อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อโต บางพลีค่ะ สำหรับใครที่ไปไหว้หลวงพ่อโตก็แวะมาไหว้ พระนอนได้นะคะ โบสถ์ก็สามารถลอดได้ ใครดวงตกก็สามารถลอดโบสถ์แก้ดวงตกได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ